สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนิทาน แต่ว่ามันมีสามเรื่อง ได้ยินไหมคะ อือฮึ เดี๋ยวนะ เรื่องแรกคือ เรื่องผู้มีพลังวิเศษ
I spend too much time thinking about who I'm supposed to be.
ทาดา เรื่องที่สอง
I play by everybody's rules that don't seem right to me.
บาร์บี้กับไม้คทาวิเศษ วาดเอาเองเลยนะเนี่ย เรื่องสุดท้าย
I'm cool and polite on the outside.
ทะเลลึกลับ
When I get a chance, I run and I hide. If your eyes are closed, it's hard to see.
โอเค มันมีอยู่สามเรื่องนะคะ ถ้าใครอยากฟังนิทานเรื่องไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างหรือแสดงความคิดเห็น แล้วถ้านิทานเรื่องไหนได้คอมเมนต์มากที่สุด ก็จะเล่านิทานเรื่องนั้นในคลิปต่อไป โอเค งั้นก็ขอลา บ๊ายบาย